สวัสดีค่ะช่อ
สวัสดีค่
ค่
เขียวสวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงเนาะได้เดินทางมาถึงอ่าโกดังบุญพาด้วย
โอ้ ก็มีข่าวมาบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะเนาะว่าเจ้าของฝันดีฝันแม่น
เอามีอย่างนอกบาด
อย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าให้เด้อกันว่าฝันน่ะคือน้ำตาออกหั่น
มันมันมันเป็นจั่งใดล่ะคือในความรู้สึกมันช่วงที่ฝันมัน จิตมันไปถึงเพิ่นแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้ตื้นตันในเวลา
เอา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะหนูหนูขอแทรกแหน่ฝันนี่คือฝันเกี่ยวกับอันใดค่ะพ่อ
นั้นจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เกี่ยวกับภูมิพญานาคเพิ่นนำแหน่จั่ง
ภูมิภูมิพญานาคปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์นี่บ่ค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ถามน้ำแน่บัดนี้ให้เจ้อูถามน้ำแน่เด้อ
ขอกระดาษแหน่ค่ะ
ฝันอีหยังมาฝันก็ได้ก็เรียกฝันจนไห้
จนให้เนาะ
แหม
สิว่า
มัน มันตื้นตันเนาะ ที่จริงก็ใช้เวลาโดนแล้วเดะ คิดว่าสิบ่มีน้ำตาจั่งซี้เดะ แต่ว่ามันขึ้นมาเอง
ค่ะ
มันตื้นตันในหัวใจเนาะค่ะเนาะ ก็
ค่ะ
มัน มันเป็นภาพที่เจ้าของได้สัมผัสกับภูมิเพิ่นเองจั่งซี้น่ะค่ะ
อันซุมนี้ห้อมน้ำตาออกน้ำเด้อค่ะนี่ย่อยแล้วขอแน่สนะ
ค่ะ ค่ะ เว้าเว้าเลยได้ค่ะสอ
ค่ะ ก็ ก็สิได้ฝันถึงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ก่อนจะนอนก็กราบไหว้บ่อนเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ หัวที่นอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเว้าว่าเจ้าของนี่ คือบ่มีผู้พึ่งพาอาศัยได้แท้ เกิดมาคืออาภัพแท้น้อปู่เอ๊ยค่ะน้อยใจในชีวิตเจ้าของ
น้อยใจแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เกิดมาก็บ่มีผู้ใดพึ่งพาอาศัย บ่มีผู้ใดสิมาให้คิดต่อได้ ก็เลยขอปู่ ปู่เอ๊ย ลูกขอสร้างบุญบารมีแหน่ ได้เฮ็ดช่องขึ้นมาแล้ว
ห้อมไห้น้ำแล้วสู
ก็ขอให้ดลจิตดลใจให้ช่องมันใหญ่มันเติบโตแหน่ ได้บอกบุญพี่บุญน้องแหน่ค่ะ
มีคนเบิ่งหยังสินะแม่นบ่ค่ะอ๋อ
ก็อยากให้ปู่ช่วยเปิดช่องทางให้แหน่จั่งซี้น่ะ คือทุกข์คือยากแท้บ่มีผู้ช่วยเหลือ ก็เลยว่าจั่งซี้
ปรับทุกข์กับปู่ซั่นบ่
ค่ะ ปรับทุกข์ก่อนแล้วค่อยนอน
ในฝันน่ะ
บ่เดะ
บ่แม่นค่ะตอน
ไหวไหว
ตอนนี้ตอน
ตอนก่อนจะนอน
โอ้ตอนไหว้พระ
ภาวนาอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อั่น ปู่ก็มาชี้ช่องทางให้ลูกแหน่เด้อว่าซั้น บาดนี้พอนอนไปแล้วก็เลยฝันอีหลี ก็มันก็โดนจิตโดนใจเนาะ
ค่ะ
คือสื่อสารได้แบบบ่น่าเชื่อน่ะค่ะ
ค่ะแอดมินก็ลองตามแล้วค่ะ
ปู่ ค่ะ
เออ
ปู่ภูมิพญานาคเพิ่นขึ้นมาตะฝั่งน่ะค่ะ ขึ้นมาหา เพิ่นเลยว่าซ้อเขียวว่าซั้น
โอ้ในฝันก็รู้จักฮอดว่าซ้อเขียว
รู้ค่ะ รู้ฮอดชื่อค่ะ
อ
เอาจักองค์พญานาคนะ
ืม
เพิ่นมาหาองค์เดียวค่ะ เพิ่นมาเว้านำ
โอ้อืมเอา
เพิ่นมาเว้าว่า อีหล่าเอ๊ยว่าซั้น แนวหนูอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ ตอนเว้าตอนภาวนาก็ได้ เพิ่นก็ว่า คือมีจิตใจดีเมตตาแท้อีหล่าว่าซั้น แต่ญ้อนความทุกข์ความยากเลยช่วยคนบ่ได้
เออ
ก็อยากเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องซุคนจั่งซี้น่ะ
เออในความคิดเจ้าของติก็ได้มากัน
เพิ่น จ้าเพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย คือมามีจิตใจเมตตาธรรมที่ดีแท้อีหล่าว่าซั้น แต่โตน่ะ เฮ็ดกิจการนี้มันก็บ่ค่อยว่าสิเจริญรุ่งเรืองปานใดเดะล่ะว่าซั้นก็เลยน้อยใจในความฝันว่าเพิ่นเว้ามาจั่งซั้นเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าคนอิจฉามันหลายเดะลูก
อืม
อืม
ค่ะ
ลูกสิเฮ็ดได้บ่สิอดได้บ่ในคำดูถูกหรือว่าคำเว้าคำประณามของคนที่คิดในแง่ลบในช่อง YouTube แม่นบ่ค่ะก็หลายๆคนที่คิดออกมาที่เป็นแง่ลบประมาณนั้นที่เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็ปู่ก็เลยว่าถ้าลูกอยากได้ดังใจหมายอีหลีก็ให้อดเอาทนเอาเด้อเดี๋ยวปู่สิช่วยลูกหนึ่งราตรีเจ้าของก็เลยถามว่าหนึ่งราตรีคือหยังปู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าหนึ่งราตรีของโลกปู่นี่ก็คือหนึ่งหนึ่งปีของโลกมนุษย์เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
ลูกลูกก็นั่งฟังก็น้ำตาไหลไปตื้นตันในความเพิ่นอธิบายให้ฟังซอยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างเพิ่นก็ว่าถ้าอีหล่าให้พ่อซอยแล้วให้อีหล่าอั่นทำบุญเลี้ยงพระห้าองค์เด้ออยู่เรือนน่ะจะได้เสริมบารมีอีหล่า
อื
จั่งซี้นะ
ม ค่ะ
อันนี้ให้ตีเป็นเลขบ่ค่ะนี่ซ้อเขียว
บ่ค่ะ
แต่ว่าที่ในความฝันนี่ปู่ปู่มาบอกเป็นโตอยู่แม่นบ่แม่นบ่คะเจ้า
ค่ะ บอกเป็นโตค่ะ
เอาเอาบัดที่นี่
หนึ่งหนึ่งราตรีติ
หนึ่งราตรีของ
แปลว่าปีหนึ่งของโลกมนุษย์แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปี
ค่ะ หนึ่งราตรีของเมืองเพิ่นคือหนึ่งปีของโลกมนุษย์เพิ่
ปู่บอกว่า อืม
อืม
นจะให้ซ้อเขียวอั่นเพิ่นว่าเพิ่นจะให้ลูกเด้อว่าซั้นบัดนี้พอเพิ่นว่าจั่งซั้นแล้วลูกก็เลยว่าโอ๊ยลูกสิเอาเงินไสมาเลี้ยงพระล่ะปู่พระห้าองค์
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็บ่มี
เงินก็บ่ได้ไปหาแม่นบ่
ค่ะเงินก็บ่ได้หาหัวหน้าครอบครัวก็บ่มีบ่มีฮอดผู้สิเลี้ยงเบิ่งลูกสิเอาไสแต่สิกินสิใช้ก็หลายปากแล้วหาผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
อา
ปู่เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยบ่ยากดอกอีหล่าปู่สิช่วยดอกบ่อึดแต่ผู้สิมาช่วยเพิ่น
อืม
อืม
ก็เลยว่าจั่งซี้
แม่นจั่งซั้นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเอานี่ว่าซั้นให้ไปแล้วเอามาทำบุญเด้อว่าซั้น
คันคันถือคันหยังเนาะ
ค่ะผู้ใดก็ได้บุญนำซ้อเขียวก็ฝากทำบุญเนาะ
โอ้ยจำเลี้ยงพระเนาะจ้ะ
ส่วนเลี้ยงพระห้าองค์เนาะค่ะเนาะ
เอฟซี ใจดีคือหยังนี่
ค่ะเพิ่นก็เห็นว่าซ้อเขียวบ่มีหยังเพิ่นได้มานำเห็นเรือนเห็นซานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซ้อเขียวก็เป็นผู้หนึ่งที่น่าสงสารอยู่ค่ะ
ค่ะเนาะ
พอหลับไปปู่เพิ่นก็ เฮ็ดมนต์ให้พรน่ะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก่อนสิจากไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้พรหมุนหมุนมือจั่งซี้ใส่รอบหัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จากนั้นลูกก็ก้มทั้งน้ำตาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ลาโลกไปลงน้ำหันหลังให้ย่างกลับคืนไปลอยไป
เอาเอาเด้อบัดนี้ขออนุญาตถามเนี่ยปู่ขึ้นมาเป็นพญานาคหรือเป็นตาผาขาว
แต่แล้วในส่วนเลขเพิ่น
เพิ่นเป็นพญานาคมามาแปลง
พญานาค
โอ้
กายเป็นคนเป็นมนุษย์
กลายเป็นคน
ค่ะเป็นมนุษย์
คนนี่นุ่งขาวบ่หรือเป็นใดกลายเป็นคน
นุ่งขาวห่มขาวบ่ค่ะหรือจั่งใดค่ะต่อ
เพิ่นก็นุ่งชุดออกชุดไทย
อ๋
โอ้เป็นชุด
เป็น
อ
ไทย
เป็น
ชุดโจงกระเบนที่บอก
ค่ะเป็นประมาณนั้น
โอ้ อืมอืมจะได้ฮู้นะว่าเพิ่นนุ่งแบบใด
ค่ะคือแต่งตัวดีนะคะสิสิเปรียบเทียบในเมืองไทยกับโลกของมนุษย์ก็คือคล้ายๆเทวดาประมาณนั้นแบบ
เป็นชุดโจงกระเบน อ๋อ
แต่ว่าเป็นชุดไทยค่ะ
อ๋ออ๋อนุ่งชุดไทย
ค่ะบัดที่นี่ก็เพิ่นก็หายไปก็มีปู่ภูมิอีกผู้หนึ่งขึ้นมาเอิ้นว่าซ้อเขียวซ้อเขียวว่าซั่นซ้อเขียวก็เลยขาว่าซั่นหันไปแนมเพิ่นเพิ่นก็เป็นผู้ชายผู้หนึ่งที่ร่างดำ
หือ
ผอมสูงใส่เสื้อดำแขนสั้นกางเกงขาสั้นเนาะค่ะเนาะมาเอิ้นซ้อเขียวแล้วเพิ่นบอกว่าซ้อเขียวมาเบิ่งอันนี้ดูว่าซั่นเพิ่นก็ย่างแบบศูนย์ๆนี้ใจร้ายย่างอ้อมโพนหม้องที่ว่าภูมิพญานาคที่เพิ่นเฮ็ดหม้องแคไว้ถ่ายผู้นางหม้องที่ว่าจะเอาไว้อั่นสร้างศาลาอั่นบ่ค่ะคือเฮาเว้ากันตรงนั้นคือท่านที่คือจะรู้อยู่เนาะจ้ะว่าไว้ถ้าสร้างศาลาตรงนี้ว่าสิตั้งพระประธานแม่นบ่ค่ะ
อืมอืม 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 อืมอืมอืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าซ้อเขียวไปบอกพวกมันดูว่าซั่นมันสิมาสร้างศาลาอีหยังใส่นี้ว่าซั่น
อืม อ๋อ
หม้องนี้น่ะพ่อสิให้เฮ็ดอั่นเจดีย์ถ้าได้ขึ้นนี่ว่าซั่น
บ่
ค่ะ
หม้องโพนนั่นน่ะ
แม่นเพิ่นสิให้ตั้งเจดีย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ขนคิงลุกเด้อค่ะเด้อ
อืมอืม
เจดีย์หลังนั้นน่ะมันสิเป็นขาวไข่มุกไหม
อ๋อ
ออกนวลๆเหลืองๆครีมๆจักหน่อย
อืมอืม
ค่ะเป็นวงกลมแหมเจดีย์ขึ้นสูงๆ
อืม เจดีย์มันก็ต้องเป็นลักษณะนั้นอืม
ค่ะแล้วก็พื้นปูนเทราดตรงนั้นบ่มีต้นไม้อิหยังจักอย่างมีแต่กอไผ่ตัวนั้นเลยเห็นในภาพเลยค่ะ
อืมอืม อืม
แม่นโพนนั่นบ่ค่ะซ้อเขียวแม่นโพนที่
แม่นแม่น
แม่นค่ะหม้องที่เราไปนั่งพักนั่งเซาพี่น้อง
แมคโครมาเฮ็ดบ่
เอฟ ซี คือสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
หม้องกอไผ่บ่แม่นหม้อง
แม่นหม้องกอไผ่ค่ะบ่แม่นหม้อง
ต้นแคเดะเนาะ อืม
ต้นแค
ว่าแม่น
คือกอต้นไม้นั่นเอาออกเบิดเหลือแต่กอไผ่ค่ะ
อยู่ในความฝันแม่นบ่ค่ะ
อืม
ค่ะในความฝันเป็นแบบนั้นแล้วเพิ่นก็แนะนำว่าเรือนเพิ่นอยู่หลังนี้อยู่หม้องนี้อยู่หม้องเราสิตั้งกุฏิใหม่พอดีเลยค่ะ
เพิ่น
อืม
เป็นเรือนเก่าเพิ่นอยู่หั้นเดะเป็นคล้ายกับว่าเถียงนาเก่าสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะก็เรือนเพิ่นก็หลังเก่าๆหลังคาดำๆดอกหย่อนลงจั่งซี้
มุงไม้
อืม
ค่ะมุงไม้แต่กี้ก็สิเป็น
แป้นไม้แม่นบ่ค่ะ
เป็นไผ่หญ้าเก่าๆเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นสีดำ
แต่กี้ศาลอยู่หั่น
สมัยตะกี้คือไปมองเห็นในภาพนั้นเพิ่นเอิ้นไป
ยามเพิ่นเลี้ยงยามเพิ่นเลี้ยง
ไปย่างนำเพิ่นน่ะบรรยากาศอยู่ในช่วงนั้นนะเป็นเย็นๆเยือกๆบ่มีแสงแดดเลยเป็นคืออยู่ในเมืองลับแลนี่แหมในเมืองนั้นน่ะเพิ่นบ่พาไปไกลเด้เพิ่นย่างอยู่ในเมืองนั้นแล้วก็ชี้บอกหันนี่หม้องนี้เด้อจังซี้นะก็ก็เลยว่าเห็นเป็นเรือนเก่าเพิ่นแล้วอยู่หันว่ามันเป็นจั่งใดมันก็เป็นคือโพนเกาะขึ้นมาคือกันเด้คือจั่งเป็นตอนที่เฮาบ่ทันได้ถางออกนี่แหมเป็นนวลๆลงมาแล้วเป็นเป็นแปลนโล่งพื้นขาวเต็มอยู่พ่อใหญ่ผู้นั้นก็คิดว่าสิเป็นเจ้าที่ของนานะในความรู้สึกนะก็เลยรับปากรับคำเพิ่นว่าจ้าเดี๋ยวหนูจะบอก เอฟ ซี บอกพี่น้องเพิ่นให้เด้อผู้เพิ่นดูแลรักษาอยู่พื้นที่นี้ในภพของลูกน่ะเดี๋ยวลูกจะบอกเพิ่นให้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะทีนี้พอเว้าจั่งซั้นแล้วปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้แล้วเด้อตัวดีน่ะก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นสูนว่าสูคือบอกเลขบ่ถูกจักเที่ยแท้กูสูนดิแฮงไปเดี๋ยวนี้นะว่าซั่นปานใดสิได้เฮ็ด
ผู้ผู้ดำๆนั่นบ่ว่า
แม่นค่ะเพิ่นมาเอิ้นซ้อเขียวที่แรกปั๊บกูคือศูนย์เนี่ยสูคือบอกเลขบ่ถูกว่าซั่นแล้วก็ไปบอกเขาแน่ว่าหม้องนี้กูสิสร้างเจดีย์กูบ่เฮ็ดศาลาไปเฮ็ดหม้องใหม่พุ่นว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นซี้ไปเนาะค่ะเนาะถ้าบรรยากาศมื้อนี้ฝนบ่ตกก็จะพาไปอยู่สถานที่จะได้ชี้แนะแล้วก็เว้าให้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจะได้มองเห็นแต่มื้อนี้ฝนตกค่ะก็เลยได้มานั่งสาธยายอธิบายเรื่องความฝันให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเรื่องมื้อนี้ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับฟังเนาะค่ะเนาะมันเป็นความเชื่อของบุคคลเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ว่ามาแปลงเรื่องสร้างเองเนาะค่ะเนาะมันเป็นในจิตสัมผัสของลูกเองเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้ความฝันให้คำเว้ามาจังซั่นซ้อเขียวก็เลยสื่อเจตนารมณ์แทนเพิ่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นมาหาซ้อเขียวซ้อเขียวก็เว้าไปตามเจตนารมณ์ที่เพิ่นเว้าตามความรู้สึกที่มีจริงนะคะนะก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ
มาที่นี่ที่ปู่เพิ่นเอายื่นให้น่ะเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นให้เป็นจั่งใดมา
เพิ่นบอกเป็นโตเลยค่ะ
บอกเพิ่นเว้าออกมาเป็นวาจาเว้าออกมาแม่นบ่
ค่ะเป็นวาจา
บัดนี้ตัวใดบัดที่เพิ่นบอก
เพิ่นให้มาก็เลขห้าสามศูนย์ค่ะ
ห้าสามศูนย์
โอ้ยสามตัวแล้วตัวนี้
แม่น แม่นค่ะ
เพิ่นวางสั่นเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นค่ะ
มาโปรดภาย
อืม
อืม
เพิ่นเว้ามาจั่งซั้น
บัดนี้มีชุดเดียวนี่มันบ่บอกตัวเดียวล้วนๆเลย
ตัวเดียวตัวเดียวค่ะ
ให้ซื้อตัดเอา
อันที่ให้เลขนี่คือปู่พญานาคนี่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
ปู่พญานาคโอ
เพิ่นให้
้
เพิ่นว่าคันได้แล้วก็มาเลี้ยงพระอยู่เรือนแหน่เด้อห้าองค์
เฮียนไหนเฮียนพุ่นบ่โอ้
เรือนหนูนี่
โอ
เออ้
เพราะ
เพิ่น
ก็เฮ็ดโลด
ว่าหนูอธิษฐาน
หนูอธิษฐาน
อืม
อธิษฐาน
อยากมีบุญบารมีเพิ่มก็เลี้ยงพระอยู่เรือนแหน่เด้อจักห้าองค์แนวหนูก็ว่าโอ้ยจักหนูสิเอาเงินไสเนาะปู่มาเลี้ยงมาเฮ็ดหนูก็บ่มีเงินจั่งซี้นะทำสิกินก็ลำบากอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะครอบครัวก็บ่มีไผจั่งซี้เนาะเพิ่นก็
อืม โอ้ยอืม อืม
เออ
เพิ่นก็เลยว่ากูสิช่วยแต่ว่าอีหล่าสิอดได้บ่จั่งซี้นะความหมายว่าการทำช่องมันถูกแรงกดดันมันหลาย
อ๋อ
คนอิจฉาตัวมันหลายเดะลูกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
วาจั่งซั้น โอ้ โอ้
ก็
แล้วมันผู้ใดล่ะไปอิจฉาบาด
ยเที่ยเที่ยเขาเจ้าสิได้
เพิ่นสิให้เห็นในเร็ววัน
อืม
เพิ่นสิให้เห็น
ค่ะเพิ่นสิให้เห็นเอง
ผู้ใดล่ะผู้อิจฉา
บ่รู้แต่เพิ่นสิให้เห็นเอง
บาดที่นี่ หลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็ไปเห็นบ่
ค่ะเพิ่นก็ไป
โอ้ยมันก็บ่ยากดอกปู่เอ้ยคัน
คันมันถูกอีหลี
ออกอีหลีสามตัวตรงแต่ว่าหม้องหั้นบอกเลขแต่สมัยโดนมาแล้วนี่บอกถูกสามตัวแดงเป๊ะๆที่เห็นบ่บอกปู่สมโพธิน่ะ
อืม
นั่นล่ะ
บอกห้าบอกบอกห้าสี่ศูนย์อุ๊ยบอกสี่ห้าศูนย์ตรงเป๊ะบ่มีโตด
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันก็แล้วแต่จิตสัมผัสไผมันเนาะค่ะเนาะ
อืม หั่นล่ะหั่นล่ะเพิ่นบอกตรงอยู่ดิ
สื่อเจตนารมณ์คนเฮาก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีเนาะค่ะเนาะแล้วตรงนั้นเพิ่นก็บอกให้สร้างเจดีย์เนาะค่ะพยายามจำตรงนี้เด้อค่ะเด้อเฮาอย่าไปเฮ็ดผิดเพิ่น
หม้องโพ้นน่ะ
ค่ะลานนั่นคือลานเจดีย์ค่ะเจดีย์ผู้ใดเข้าไปก็สิไปไหว้ในเจดีย์นั่นล่ะคันเฮาสำเร็จเฮ็ดได้ถือว่าดีแล้วเพิ่นมาสั่งคักสั่งแน่อ่าก็ช่องของช่องของซอเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะก็ฝากไว้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณขอบคุณผู้ที่เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะกดติดตามแล้วกดแชร์แล้วก็ขอบคุณในขณะนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่บ่ทันได้เข้ามาก็เข้ามาแล้วก็ขอฝากช่องไว้เนาะค่ะชอเขียวพารวยนะคะ
ตอนนี้ก็มี
<laughs> อันก็อยากให้พรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาในช่องทุกช่องเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องทุกคนได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยคิดสมสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะค่ะเนาะดังใจต้องการเนาะก็เจริญรุ่งเรืองสุผู้สุคนเนาะค่ะก็มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะที่สิให้พรพี่พรพรน้องเนาะ
ค่ะ เออ
ภัยอย่าพานม่านอย่าต้องเนาะค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นบุญจังของซอเขียวเนาะค่ะได้มาบอกบุญพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะนี่ก็ขอบคุณต่อเขียวหลายๆเนาะที่มาบอก
ค่ะก็ ค่ะ
อ่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณต่อเขียวหลายๆค่ะตัวเลขค่ะแปะโอเคค่ะ
สามห้าศูนย์
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่แหละตัวเลขก็ได้ค่ะ
แคปหน้าจอนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรก็มีค่ะชัดบ่
เท่านี้แหละเนาะช่อเขียว
ค่ะได้เวลาแล้วมันบ่
ค่ะ
อืมอืมเอา
ขอบคุณช่อเขียวหลาย ๆ เด้อ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
บ่เป็นหยังค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ